จังหวัดลพบุรีนะครับกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีจัดตั้งโรงทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตามพระราชดำริสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ชุมชนวัดเทพกุญชรวรารามครับตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพันเอกชนินสิงหธนานิติรักษ์นะครับผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง กองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีก็ได้นำข้าราชการกำลังพลร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและกลุ่มสมาชิกอสม ตำบลพรหมมาศตลอดจนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดตั้งจุดแบ่งปันศูนย์โรงทานตามพระราชดำริของพระเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคณาญาติ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ได้ทรงมีพระราชดำริให้วัดและพระสงฆ์ได้ช่วยเหลือดูแลอนุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง ได้จัดทำก๋วยเตี๋ยวจำนวน ห้าร้อย ถุงพร้อมลูกชิ้นปิ้ง หนึ่งพันสองร้อย ไม้และน้ำดื่มไปแจกจ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพการงานทำได้ตามปกติครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วย